ช่วงโควิดยังซ้ำเติมกัน สาวค้างค่าเช่า สี่ วัน โดนเจ้าของห้องล็อกห้อง ช่วงโควิดอะไรก็แย่ไปหมด สาวขอความเห็นหลังจากที่ถูกเจ้าของหอสั่งล็อกห้อง เนื่องจากเธอค้างค่าเช่ามา สี่ วัน โดยหลังจากที่กลับมาจากขายของเวลาสองทุ่ม กลับมาเจอว่าห้องเธอถูกล็อกไม่ให้เข้า ตอนนั้นแทบทำอะไรไม่ถูก เพราะใกล้เวลาห้ามออกนอกบ้าน แล้วคืนนี้เธอจะไปนอนที่ไหน เมื่อติดต่อไปยังเจ้าของหอกลับได้รับคำตอบว่าให้จ่ายเงินมาจำนวนหนึ่งก่อน ถึงจะเปิดห้องให้ และให้โอนมาพรุ่งนี้ ก่อน สองทุ่มสี่สิบ เพราะไม่อย่างนั้นจะออกไปไม่ได้ เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part หนึ่งเล่าว่า เหรียญต่างมุมมองช่วงโควิด สิบเก้า อะไรต่ออะไรมันแย่ไปหมด นิดหน่อยผ่อนผันแบ่งเบาให้ตามกำลังที่มีช่วยเหลือกันก่อนก็ได้นะ หรืออย่างไร พร้อมกับโพสต์คำบอกเล่าของสาวรายหนึ่งที่ถูกเจ้าของหอล็อกห้องไม่ให้เข้า เพราะเธอค้างค่าเช่าอยู่ สี่ วัน ห้องเช่าคลองแปดลำลูกกา ค้างค่าเช่า สี่ วัน เจ้าของล็อกห้อง เลิกขายของสองทุ่ม กลับมาเจอแบบนี้ คุณจะให้เรานอนไหน บอกว่าเงินออก สิบเจ็ด สิบแปด จะจ่ายให้ เราจะออกแล้วค่ะ ค้างจ่าย สี่ วัน ค่าน้ำ ค่าไฟ ส่วนค่าเช่าห้องเดือนหน้าเราไม่ได้อยู่ จะให้จ่ายไม่จ่ายค่ะ ขอจ่ายแค่ส่วนต่าง ส่วนที่เกินมา สี่ วัน ประกันยกให้ค่ะ ส่วนค่าไฟหน่วยละ สิบ บาท มันก็แพงไปค่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ที่ห้องฉันมีแค่พัดลมกับตู้เย็น ขอความเห็นหน่อยค่ะ นี่คือภาพการสนทนาของเธอกับเจ้าของหอ โดยมีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น แจ้งสคบ หนึ่งหนึ่งหกหก ห้ามเจ้าของหอเก็บค่าเช่าล่วงหน้าเกินหนึ่งเดือน และห้ามเก็บค่าน้ำค่าไฟเกินจริง ฝ่าฝืนมีโทษจำคุกหนึ่งปี ปรับ หนึ่งแสน บาท กฎหมายฉบับนี้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคม สองห้าหกหนึ่ง มุ่งคุ้มครองผู้บริโภคไม่ให้ถูกละเมิดสิทธิ์ ขอขอบคุณข่าวจากทีนิวส์ครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ